สำหรับใครสนใจเติมเกม FC Mobile ราคาถูกปลอดภัย 100%เติมได้ทุกแพ็คภายในเกมรับเติม 24 ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลย จัดไปเลยฮะทุกคนใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
โอ้โหท่านผู้ชมลืมเปิดไมค์ ท่านผู้ชม ลืมเปิดไมค์เอาจริงนะฮะก็ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับตะกี้พูดไปเยอะเลยแต่ลืมเปิดไมค์นะทุกคนนะโทษทีนะแต่ว่าตามภาพเลยแล้วกันนะครับเปิดกันแบบสดๆนะ 3,000 เพชรแดงครับ ได้104ใบนะตะกี้โม้เยอะเลยนะโม้ว่า107ต้องออกนะครับ104มาก็สุดยอดแล้ว โอ้โหแล้วลืมเปิดไมค์นะจังหวะนี้เรียบร้อยแล้วฮะนะอย่างน้อยก็มีภาพให้ดูนะ เสียงเข้าอย่างอื่นเข้าหมดนะครับแต่ว่าไมค์ไม่เปิดนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะอันนี้ไม่ได้อัดทีหลังนะเพิ่งมารู้แล้วก็เปิดเลยนะครับ <laughs> โอ้โหสุดยอดครับนี่เป็นยังไง 1,600หรอ เกิน104ก็โอเคแล้วฮะ ไม่ธรรมดานะบอกเลย แต่ถ้าเอามาแทนแคมเบลผมซื้อมาไง ผมก็เอาไปขายได้นะ จะได้เอามาเสริมตำแหน่งอื่นนะครับ เนี่ยเอามาเสริมตำแหน่งกองหน้าก็ได้นะอูเซบิโอหรือไม่ก็แต่ว่านิโควิลเลียมผมรอฮาซาไงเอามาแทนได้นะครับ ก็ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ นี่อันเดียวรู้เรื่อง